นี่เลยครับ ทาร์ตช็อกโกแลตลักษณะคล้ายๆมงกุฎเห็นป่ะยึกยึกยึกจริงๆไม่ใช่มงกุฎหรอกมันคือด้วยความที่ครั้งนี้หยกพยายามทำให้มันง่ายโดยการ ตีแป้งไอ้ทับทุบตัวโรให้ละเอียดด้วยถุงซิปไม่ได้ใช้เครื่องปั่นทำให้เนื้อก็จะไม่ค่อยละเอียดแต่แบบนี้อร่อยนะเวลาเคี้ยวกินแล้วมันจะมี texture ตัวเนื้อแป้งด้านนอกเนี่ยจะไม่หวานเพราะหยกไม่ได้ใส่น้ำตาลใส่ตัวนมหรือใส่ไซรัปเพิ่มเลยนะครับแต่ตัวช็อกโกแลตตรงกลางนี่หวานแน่นอนเพราะว่าเราใช้เลือกช็อกโกแลตบาร์ที่ ฮัลโหลสวัสดีกลับมาเจอคลิปของหยกอีกแล้วนะครับคลิปนี้มายืนอยู่ตรงนี้แสดงว่าทำขนมหรือทำกับข้าวอีกแล้วคลิปไม่ทำขนมครับคลิปนี้จะมาทำทาร์ตดับเบิลช็อคโกแลตครับทำง่ายๆด้วย วัตถุดิบไม่กี่อย่างและก็ไม่ต้องใช้เตาอบด้วย เดี๋ยวใช้เหมือนเดิมครับวันนี้เราชอบใช้นี่ช่วงนี้กำลังฮิต โอริโอครับตัวทาร์ตทำเป็นตัวแป้งทาร์ต ช็อกโกแลตเราใช้ช็อกโกแลตบาร์ กับช็อกโกแลตบอล และแน่นอนที่ขาดไม่ได้ เนยครับเราเลือกใช้เป็นเนยก้อนๆอย่างเงี้ยก้อนละ10 กรัม แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ลืมหยิบออกมา เราใช้ไม่เยอะ นี่ครับ นมแอลมอนด์ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย ก่อนอื่นอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับกดเลยกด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  อ่ะเริ่มทำกันเลยขอปรับกล้องก่อน โอเค มดเต็มเลยมาจากไหนวะเนี่ย ขั้นแรกนะครับเดี๋ยวเริ่มทำจากตัวแป้งก่อนละกัน เลย เราต้องแยกตัว โอริโอกับครีมออกจากกันเนาะ ครั้งนี้เราใช้ทั้งหมด9ชิ้นนะครับถ้าใครมีห่อใหญ่ก็ใช้9ชิ้นได้เลย เดี๋ยวซื้อเป็นห่อเล็กๆเงี้ยมันใช้ง่ายไงบางที ใช้ไม่หมดหรือทานไม่หมดจะได้ แกะไม่เยอะ โอเค แกะวางกลางง่ายๆ เราแกะแยกจากกันนะครับครีมกับตัว โอริโอ ขูดออกไปให้มากที่สุดนะครับไม่ต้องออกเกลี้ยงก็ได้ ทั้งหมดเนาะทั้ง9ชิ้นเลย โอเค ตอนนี้ หยกก็แกะ ตัวโอริโอกับครีมออกจากกันแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราต้องมาทุบ มาบดนั่นแหละ ถ้าใครมีขั้นตอนนี้ถ้าใครมีครก มีเครื่องบดเครื่องปั่นนะครับ ใช้ได้เลยนะ เพราะมันจะละเอียดกว่าด้วย แต่ใช้ถุงซิปมันง่ายดี โอเค เทคนิคการปิดนะ พยายามให้ไล่อากาศออกไปหน่อย เพราะว่าถ้ามีอากาศมันทุบยาก เดี๋ยวขอพักไว้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราต้องอุ่นเนย ลืมเลยจะได้ไม่เสียเวลา เราใช้โอริโอ9ชิ้น ใช้เนยทั้งหมด เนี้ยมันก้อนละ10กรัมอ่ะ ก็เหมือนว่าก้อนละไอ้3ชิ้น10กรัม 3ชิ้น9ชิ้นก็30กรัม ใส่ไปเลย ขั้นตอนนี้ถ้าใครมีแบบอุ่นในน้ำก็ได้นะ อุ่นด้วยไอ้น้ำอ่ะ แต่อย่าเอาง่ายๆอ่ะ มันจะได้เร็วหน่อย เดี๋ยวใช้ไมโครเวฟอุ่นประมาณ30วิ เรียบร้อยนี่เดี๋ยวเราใช้ นี่นะครับ เอาเนยไปอุ่นในไมโครเวฟ ไฟกลางหรือแรงก็ได้ประมาณ30วิ เดี๋ยวเราทำตัวเนื้อทาร์ตต่อทุบโอริโอ นี่แหละครับ ทุบ รอบนี้ใช้ความละเอียดนิดนึงนะ ไม่ใช่ทุบเหมือนทุกครั้งที่แบบ โอเค ประมาณนี้น่าจะได้แล้ว เดี๋ยวเรากลับมาเทใส่โถผสมนะครับ นี่เลย ว่าถ้าเกิดเราทุบ ถ้าเราแกะครีมไม่ค่อยละเอียดมันก็จะติดๆอย่างเงี้ยน่าเสียดาย ตัวผงโอริโอที่ทุบมาแล้วจะได้เป็นประมาณนี้ ปะก็จะละเอียดระดับหนึ่ง เดี๋ยวเราดูเนยในไมโครเวฟกัน ร้อน นี่คือเนยที่เราอุ่นไปแล้วประมาณ30วิ มีส่วนที่ไม่ละลายคนๆหน่อย โอเค ขั้นตอนต่อไปง่ายๆเลยครับ เอาเนยร้อนๆเนี่ย เทลงไปในโอริโอเลย โอ้ยหลุดมือ ทั้งหมดเลยครับ โอริโอ9ชิ้นเนย30 กรัม คิดง่ายๆคือ3ชิ้นต่อ10 กรัมถ้าใครอยากทำน้อยๆขอรอน้ำไม่ได้ โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราคนได้เลย เราต้องคนตัวเนย ให้เข้ากับโอริโอ ให้ชื้นเลยอ่ะง่ายๆ เข้าเป็นเนื้อเดียวกันอย่างนี้ คนไปเรื่อยๆเลยครับแป๊บหนึ่งเนาะเพราะว่า ต้องให้มันเซ็ตตัว นะมันก็จะแบบดูร่วนๆแล้วก็เงาๆด้วยเนย โหที่ติดช้อนออกมา เหมือนเนยจะน้อยไปเลยอ่ะ เดี๋ยวขอเติมเนยอีกสัก10 กรัมดีกว่า โชคดีนะซื้อสำรองไว้ อยู่ไม่ค่อยชอบซื้อเนยก้อนใหญ่เพราะว่า บางทีเราใช้นิดเดียวอ่ะ นี่เลยครับอันนี้เดี๋ยวขอแอบขี้โกงนิดนึงนะ เพราะว่าเอาถ้วยนั้นแช่น้ำไปแล้ว ยังไม่มีแล้วว่าต้องใช้ถ้วยนี้เดี๋ยวอุ่นเนยอีก10 กรัมเพิ่มมาแล้วกันนะครับเพราะทั้งนั้นถ้าเป็น โอริโอ9ชิ้นกับเนย40 กรัมแล้วกัน เพราะพออุ่นออกมาแล้วมันดันไอ้เนี่ย มันดันแบบไม่ได้ ตัวเนื้อพอใส่ไปตัวโอริโอมันไม่ได้อย่างที่อยากได้ เนยเดือดเลย นี่ครับเนยละลายแล้วที่เติม เราเทแล้วคนไปเรื่อยๆเลย โอเค ลุงนี้ทำ40 กรัมแต่แรก เป็นสิ่งที่เราอยากได้แล้วอะ เนี่ยมันจะเนื้อจะดูเป็นอย่างเงี้ย ร่วนก็จริงแต่มันจะเงาด้วยเนย จนทั้งหมดอะทั้งชิ้นไม่มีตัวไหนที่มันไม่ติดกับเนยอะครับ ใช้ได้ละ บางคนนะเขาทำง่ายๆอะ อยู่เห็นของฝรั่งอะ เขาใช้คุกกี้ทำเหมือนกันนี้แหละแต่เขา ทุบในถุงซิปเสร็จแล้วเขาเทเนยเข้าไปขยำเลย ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราเอามาใส่พิมพ์ที่เราจะทำเป็นทาร์ตเดี๋ยวเลือกเป็นถ้วยฟอยล์นะพอดีซื้อมาแล้วมันมีเยอะ เอากูไว้ตรงตูดก่อน ให้ทั่ว วางตรงทั่วตรงตูดถ้วยอะครับ แล้วกดให้แน่นนะ ให้มันติดกันเลยแน่นๆอ่ะ วางอย่างนี้เนาะ ก่อนนะขอเคลียร์พื้นที่นิดนึง เนี่ยครับ กดให้แน่นๆเลยนะวางกับพื้นแล้วก็กดให้แน่นอย่างเงี้ย ปูตรงพื้นก่อนเนี่ยเห็นไหมครับเดี๋ยวปูพื้นให้แน่นๆเลย เหมือนอัดอ่ะ โอเค ขั้นตอนต่อไป กดด้านข้าง เหมือนทำขอบอะทำให้เป็นถ้วยอะครับ กดรอบๆเลยนี่ ส่วนนี้จะทำได้ประมาณสัก2ถ้วย ถ้าใครมีถ้วยที่ไม่ใช่ถ้วยฟอยล์อะครับเป็นถ้วยแบบถ้วยแข็งๆอะก็จะทำง่ายกว่านี้นิดนึงเนาะ หรือมีพิมพ์ทาสวยๆเลยอะ กดให้แน่นเทคนิคคือต้องกดให้แน่น มาขนาดหยกกด ยังร่วนเลย ตอนนี้เราอัดใส่พิมพ์เรียบร้อยเสร็จแล้วได้2ถ้วยนะครับเห็นไหมหยกพยายามอัดและเกลี่ยๆให้ไปถึงขอบทั้ง2ถ้วยเลย แน่นๆนะพยายามกดให้แน่นๆไว้ ตัวเนื้อทาร์ตของเราทาร์ตคุกกี้ทำง่ายๆเห็นไหมครับขั้นตอนต่อไป เราเอาตัว ทาร์ตที่เราอัดใส่พิมพ์แล้วครับ แช่ตู้เย็นช่องธรรมดาประมาณ30นาทีให้มันเซ็ตตัว แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้เรามาเตรียมทำตัวเนื้อช็อกโกแลตกันดีกว่าครับ นี่ครีมที่เมื่อกี้หยกทิ้งเอาไว้แกะออกมา เสร็จปุ๊บ เราเอาช็อกโกแลตบอลธรรมดานี่เลยใส่ผสมเข้าไปครับ และ ช็อกโกแลตบาร์ เดี๋ยวใช้เป็นอัลฟี่ที่มี peanut นะเวลากัดไปมันจะได้แบบมีถั่วมีอะไรบ้าง แล้วก็นี่เลยครับ สังเกตว่าที่เมื่อกี้หยกไม่ทิ้งถ้วยเนยเพราะหยกจะขอเนยอีกนิดนึง เพิ่มรสชาติให้กับตัว เนื้อช็อกโกแลตนะ ทำครัว ก็อย่าให้มันเหลือทิ้งนะครับเกี่ยวมาให้หมดเลย เพราะต้องการเค็มนิดๆให้อยู่ในเนื้อช็อกโกแลต ประมาณนี้ครับ แล้วเราก็ใส่นมใครมีนมจืดใช้นมจืดได้เลยนะครับหยกใช้เป็นนมแอลมอนด์พอดีมีอยู่ในตู้เย็น แค่นิดเดียวใส่แค่ก้นๆประมาณนี้พอแล้ว นี่ครับ ช็อกโกแลตบอลครีมที่เหลือจากโอริโอช็อกโกแลตบาร์แล้วก็เนยนิดนึง แล้วก็ใส่ไปในไมโครเวฟอันนี้ต้องเปลี่ยนเป็นไฟกลางนะใช้ไฟแรงไม่ได้เพราะช็อกโกแลตมันไหม้ง่าย ใส่เข้าไปเลย ไมโครเวฟ30วิ ตอนนี้ก็ช็อกโกแลตออกมาครบ30วิแล้วนะครับ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ละลายละลายนิดนึงแต่ยังไม่ละลายหมดนะ เดี๋ยวเราต้อง คน ให้ทุกอย่างเข้ากัน ทั้งตัวช็อกโกแลตบาร์ช็อกโกแลตบอลและครีมโอริโอแล้วก็นมแล้วก็เนย อันนี้มันจะร้อนมากเลยนะเพราะช็อกโกแลตมันจะร้อน ไม่ต้องเติมน้ำตาลหรือเติมอะไรเพิ่มนะครับเพราะว่าตัวครีมโอริโอค่อนข้างจะหวานแล้วก็ช็อกโกแลตบาร์ก็หวานอยู่แล้ว คนให้ทุกอย่างเข้ากัน เท่านี้เอง แล้วก็ตั้งพักทิ้งไว้นะครับหาฝาแล้วมาปิดไว้นิดนึงช่วงนี้เรารอให้ตัวทาร์ตเราที่แช่ในตู้เย็นให้ครบ30นาทีแล้วเดี๋ยวเรามาทำต่อให้ดูกันครับ ตอนนี้ก็ครบเวลา30นาทีแล้วนะครับเดี๋ยวออกจากตู้เย็นมาดูกันว่าได้ไหม นี่เลยเห็นไหมว่ามันก็ใช้ได้ดีนะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาราดช็อกโกแลตกัน ช็อกโกแลตที่เราทำไว้เมื่อกี้ครับตอนนี้มันก็อุ่นดีแล้วนะ วันช่วยละช้อนอะ เชื่อเลย มันก็จะอุ่นๆหน่อยเนาะ เหนียวเชียว ตอนนี้แล้วก็เกลี่ย ให้เต็มถ้วยอะครับ นี่ครับมันจะเหนียวนิดนึงเนาะเพราะว่าช็อกโกแลตเริ่มอุ่นแล้วมันยังไม่ได้มันไม่เหมือนตอนที่ออกจากเวฟใหม่ๆมันจะเหลวนิดนึงจะทำง่ายกว่า ใส่ให้เต็มถ้วยไปเลย โชคดีนะว่า นี่ครับประมาณนี้ แล้วก็เกลี่ยให้มันแบบ ให้มันเนียนเต็มถ้วยอะครับ ไม่มันเหนียวติด วันนี้ครับ เสร็จปุ๊บขอนิดนึง วันนี้ เดี๋ยวเราเติมให้เต็มทั้ง2ถ้วยนะครับ เสร็จแล้วเอาไปแช่ในช่องฟรีซรอบนี้เป็นช่องฟรีซแล้วนะ ประมาณ 30 นาที เดี๋ยวก็ทานได้แล้ว เดี๋ยวพอแช่ช่องฟรีซเซ็ตตัวแล้วหยกเอามาแกะให้ดูกันนะครับว่าเป็นยังไง อ่ะ ตอนนี้ทาร์ตดับเบิลช็อกโกแลตน่าจะเซ็ตตัวแล้วยอมรับตามตรงเลยหยกลืม ว่ามันอยู่ในตู้เย็นและลืมว่าต้องมาถ่ายให้ดู รู้ตัวเมื่อกี้ตอนไหนวะ ตอนนั่งเช็คเทปอยู่อะแล้วก็แบบ เอ๊ะ แล้วคลิปตอนจบไปไหนวะ อยู่ในตู้เย็น เปิดดูกัน ถึงความลับหมดเลยว่าตู้เย็นมีแต่ของแช่แข็ง แม่กับพี่สาวเขาตุนไว้ให้ กลัวน้องอดตาย นี่แหละครับ นี่ออกมาแล้วเนาะ เดี๋ยวขอปรับมุมกล้องนิดนึงแล้วกัน ตอนนี้ถ่ายดูไม่ค่อยเห็นนะ นี่ครับเรียบร้อยแล้วทั้ง2ชิ้นออกมาแล้ว เดี๋ยวแกะจากพิมพ์ให้ดูดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไง น่าจะแกะได้ง่ายแหละเพราะมันเพิ่งออกจากช่องฟรีซเฮ้ยคว่ำอย่างนี้ได้เลยอะออกเลย นี่เลยครับ ชาช็อกโกแลตลักษณะคล้ายๆมงกุฎเห็นป่ะยึกยึกยึกจริงๆไม่ใช่มงกุฎหรอก มันคือด้วยความที่ครั้งนี้หยกพยายามทำให้มันง่าย โดยการ ตีแป้งไอ้ทุบตัวโรให้ละเอียดด้วยถุงซิป ไม่ได้ใช้เครื่องปั่นทำให้เนื้อก็จะไม่ค่อยละเอียด แต่แบบนี้อร่อยนะ เวลาเคี้ยวกินแล้วมันจะมี texture ตัวเนื้อแป้งด้านนอกเนี่ยจะไม่หวาน เพราะหยกไม่ได้ใส่น้ำตาลใส่ตัวนมหรือใส่ไซรัปเพิ่มเลยนะครับ แต่ตัวช็อกโกแลตตรงกลางนี่หวานแน่นอน เพราะว่าหยกใช้เลือกช็อกโกแลตบาร์ที่ค่อนข้างจะหวานมาใช้ ลองทำทานกันดูนะครับ ไม่ต้องใช้เตาอบ ไม่ต้องใช้อะไรเลย ใช้แค่ ตู้เย็น โอริโอ เนย ช็อกโกแลต แค่นี้ ก็ทำได้แล้ว ทำทานแล้วเป็นยังไงบ้าง อร่อยไม่อร่อย มาคอมเมนต์ให้อ่านกันนะครับ หรือมีเทคนิคดีๆยังไง มาแชร์กัน และอยากให้ผมทำอะไรในคลิปต่อๆไป คอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวถ้าทำได้จะทำให้ดูกัน ทำทานกันนะครับ บาย เจอกันคลิปหน้า กด Subscribe